สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ของช่องผมนะก็คือซีรีส์ สอนเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับทุกคนในสไตล์ของผมก็คือ จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ จนว่าสามารถเล่น Minecraft จนเก่งสำหรับคนที่ เล่น Minecraft ไม่เป็นเลยหรือเพิ่งหัดเล่นนั่นเองนะครับทุกคน โอเค ผมจะสอนตั้งแต่การเข้ามาในหน้าเกมนี้เนาะ โอเคครับทุกคน อันนี้ผมทำการต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดในการช่วยเล่นนะ ก็ให้เราทำการทำการเข้าไปที่ Play เนาะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Minecraft มาก่อนเลยนะ กดตรงนี้นะ เขาจะเรียกว่า Create New กดเข้าไป กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง Create New World แล้วก็สำหรับมือใหม่เนาะ ผมยังไม่แนะนำให้เล่นแบบวานิลาเนาะ ผมจะสอนตั้งค่าแบบ อันนี้ละกัน โอเค แล้วก็สำหรับมือใหม่เนาะ สามารถเปิดสองอันนี้ได้นะ อันนี้ starting map ก็คือจะมีแผนที่ให้เราในการเริ่มต้น อันนี้ bonus chest ก็คือจะมีกล่อง ของขวัญให้เรากล่องนึง เวลาเราเริ่มเล่นเอาชีวิตรอด โอเค อันนี้เปิดเป็นหก chunk แล้วกัน สำหรับมือถือไม่แรงก็เปิดสี่ หรือถ้ามือถือโคตรแรงก็เปิดแปดเลย แต่ผมจะเปิดสักหกแล้วกันนะ เปิดอันนี้นะ เปิดโชว์เพื่อแสดงพิกัดตรงบนนี้ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา อันนี้ห้ามเปลี่ยนนะครับทุกคน แล้วก็ อะไรประมาณนี้แถวๆนี้อย่าไปเปลี่ยนนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เราจะเปิดเนาะ เพื่อทำการใช้ส่วนเสริมของเกมนะครับทุกคน สำหรับคนที่ เพิ่งมาเล่นอันนี้ก็เปิดทั้งหมดเลย เพราะว่า จะได้ช่วยในการที่ว่าเราจะได้เล่นแบบง่ายขึ้นนะครับทุกคน อันนี้สำหรับการใช้สูตรก็เปิดไปเลย แต่ถามว่าตรงนี้เราจะเปิดไหม เราจะไม่เปิดนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้ห้ามเปิดนะ ถ้าเปิดปุ๊บเราจะไม่สามารถขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี ได้นะครับทุกคน เลื่อนมาตรงนี้นะ Random Tick Speed ให้เราทำการกดเข้าไป ผมจะเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสามนะ ให้มันเท่ากับ Minecraft Java หรือ Minecraft พี ซี นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นเราจะลงมาตรงอันนี้ครับทุกคน Add-on ก็คือส่วนเสริมนั่นเอง ในการลงส่วนเสริมนี้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะ อันนี้เป็น Fast Ore Miner นะครับทุกคน เป็น Add-on สำหรับ การช่วยเล่นในช่วงแรกๆนะ ใส่เข้าไปเลย ส่วน Resource Pack ผมจะใส่สองอันนะก็คือ Optifine สิบเอ็ด นะครับทุกคน แล้วก็ Mill Shader นะ ปึ๊บ โอเค สำหรับตรงนี้เรา setting เสร็จแล้วเราก็กด Create ได้เลยครับทุกคน ก็เดี๋ยวในวันนี้จะมาเป็น อี พี แรกเนาะ ผมจะมาสอนสำหรับ ทำยังไงให้เราสามารถเอาชีวิตรอดในคืนแรกโดยผ่านไปได้โดยที่ว่า เราไม่ตายในโหมด normal นะครับทุกคน ก็คือมือใหม่ผมแนะนำให้เล่นแค่ normal เนาะ อย่าไปเล่น hard เลยมัน มันน่ากลัวเกินไปนะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่ค่อยถูกกับคลิปมง creeper อะไรเงี้ย โอเค โอเคครับ เพื่อเราเข้ามาในเกมแล้วมันก็จะมีเกาะ ประมาณนี้นะครับทุกคนอุ้ยเหมือนจะเจอหมู่บ้านตั้งแต่วัน แรกเลยนะครับทุกคนเราก็ทำการเปิดแผนที่ได้นะ แผนที่สามารถเปิดแล้วก็ใส่ในมือซ้ายได้ครับทุกคนอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ อันนี้เราก็ได้โบนัสมาประมาณนี้ครับทุกคนก็ ทำการทุบมาเลยอันนี้สำหรับมือใหม่นะผมแนะนำมือใหม่นะ หรือคนที่เล่นเป็นแล้วก็สามารถมาดูคลิปผมเพื่อความสนุกได้นะครับทุกคน โอเคชึบ ทาดา ทาดา ทาดาโอเค ก็ในวันนี้ผมเจอกับหมู่บ้านนะครับทุกคนเป็นอะไรที่ถือว่า โชคดีมากๆเลยนะแต่หมู่บ้านตรงนี้ผมจะขอทิ้งไว้ก่อนนะ ก็ให้เราทำการมาแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคนที่ เก็บแผนตรงแผนที่ได้ก็เอาแผนที่มาด้วยครับทุกคน เราทำการออกห่างจากหมู่บ้านสักนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่าอย่าไปอยู่ใกล้หมู่บ้านมากเกินไปนะครับทุกคนมัน ไม่ดีต่อตัวเรานั่นเองนะเพราะว่าเรายังไม่สามารถปกป้องหมู่บ้านได้ เรื่องเกี่ยวกับการปกป้องหมู่บ้านนั้นจะเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน โอเคพื้นที่แถวนี้จะเป็นทุ่งหญ้าแผ่นครับทุกคน ก็คือทุ่งหญ้าที่เหมือนจะเรียบที่สุดนะในเกมนี้ ชึบ โอเคเราทำการ จริงๆอ่ะถ้าเรายังไม่ได้ขวานนะเราก็ทำการเอามือทุบหรือเอาอะไรทุบก็ได้ผมจะเอามือทุบให้ดูแล้วกัน ชึบนี่นะผมสามารถเอามือทุบได้เนาะ แต่ในที่นี้ผมมีขวานแล้วผมจะใช้ขวานในการทุบเลยนะทุกคน ปึ๊บ สำหรับคนที่ใช้ add-on มา Fast Ore Miner เหมือนผมนะผมแนะนำให้ ไปอันนี้ก่อนนะ ตัดต้นไม้ ชึบ โอเคเมื่อเราตัดต้นไม้เสร็จเนาะได้ต้นไม้มาสักนิดนึง เราจะเอามาแปรรูปนะครับทุกคนโดยการเอาไม้อะไรก็ได้มาแปรรูปอย่างนี้นะ เสร็จแล้วทำการ craft crafting table ครับทุกคนนี่นะ crafting table craft มาหนึ่งอันเขาจะเรียก crafting table นะ โอเคเราจะเริ่มเอาชีวิตรอดกันแถวๆนี้เลยครับทุกคนในคืนนี้เนาะ ทำกล่อง craft มากล่องนึงชื่อ อันนี้อะไรอะ โอเคแล้วก็ต่อไปเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่มีขวานก็ให้ทำการ craft ขวาน จะใช้ไม้ plank ที่แปรรูปแล้วก็คือไม้แปรรูปสามอัน อันนี้เป็น pickaxe สำหรับการขุดหินอันนี้เป็น shovel สำหรับการขุดดิน อันนี้เป็น hoe สำหรับการพรวนดิน อันนี้เป็น chest สำหรับการเก็บของเนาะ อันนี้เป็นไม้ stick นะครับทุกคนเอาไว้ทำไอ้พวกนี้แหละอุปกรณ์ต่างๆนะ อันนี้เป็น cocoa bean ครับทุกคนที่ผมได้มาเมื่อกี้นะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าสมมติผมทำให้ดูแล้วละกันไม่เสียดายอะไร เพราะมาสอนเล่นนั่นเองนะครับทุกคนทำการทำ pickaxe ไม้ไปก่อนนะ Pickaxe ไม้มาแล้วก็เดินลงไปหาที่ที่ว่ามันมีหินดูครับทุกคน นี่นะหรือจะขุดลงไปใต้ดินก็ได้นะจะมีหินเหมือนกัน ทำการขุดหินมาก่อนแค่สักสามก้อนก็พอ ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ขึ้นกลับไป ไปหากล่องคราฟนะในช่วงแรกๆผมไม่แนะนำให้วิ่งนะครับทุกคน พยายามเดินเอานะอย่ารีบไปวิ่งอย่ารีบด่วนมากมายขนาดนั้นนะทุกคน โอเค ต่อไปใช่ไหมพอเรา พอเราทำอันนี้มาเราก็ได้ stick ใช่ไหม เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถ craft stone pickaxe ได้ครับทุกคนปึ๊บ เราก็ข้ามมายังยุคหินอย่างรวดเร็วเนาะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ลงไปขุดหินมาเพิ่มเติมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ เริ่มมาเอาชีวิตรอดกันโอเคทำไมการแจ้งเตือนมันแจ้งเตือนเยอะจังเลย ชึบชึบ โอเคครับสำหรับคนที่มีการแจ้งเตือนบ่อยๆเหมือนผมนะก็แนะนำให้ปิดอินเทอร์เน็ตเนาะเวลาเล่น การแจ้งเตือนจะได้ไม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกคน ชึบชึบ อันนี้ก็ขุดขั้นต่ำนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาไปทำอย่างทำกล่องคราฟเอ้ยไม่ใช่กล่องคราฟ ทำเตาเผานะครับทุกคนชึบชึบ ชึบชึบคลิปนี้จะสำหรับคลิปนี้จะละเอียดนิดนึงนะเพราะว่า ผมอยากจะสอนคนที่เขาไม่มีพื้นฐานเลยหรือคนที่เขาเล่นไม่เป็นเลยอะ เอาให้เล่นให้เป็นเลยอะไรประมาณนั้นคือผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมก็ อยากจะสอนอะ โอเคอันนี้เขาจะเรียกว่าแร่ถ่านนะครับทุกคนหรือแร่โคนั่นเองนะ นี่นะโค โคจะมีอยู่สองแบบนะครับทุกคน ก็คือโคที่เดินสี่ขาและโคที่มีสองขานะทุกคน โอเคมุกผมเริ่มสิบแปดบวกเกินไปแล้วโอเคครับ อันนี้เราก็สามารถขุดมาเพื่อทำท็อตได้นะ วิธีทำแท่งไฟทำยังไง แท่งไฟเราสามารถคราฟในตัวได้โดยการเอา stick กับ coal มารวมกันก็จะได้เป็นแท่ง torch มาเขาจะเรียกว่า torch นะครับทุกคน torch นี่นะเพิ่มความแสงสว่าง ปึ๊บเราก็ทำการขุดกันต่อไปอีกนิดนึง ชึบชึบ ชึบ โอเคเดี๋ยวเวลามันจะล่วงเลยมากเกินไปเดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับทุกคนเราจะไปทำการ ข้าม เราจะทำการแบบเล่นแบบข้ามวันที่หนึ่งได้ให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ หรือ เราจะเล่นแบบว่า ทำยังไงให้มันรอดในคืนแรกไงล่ะโอเค ชึบ ต่อไป เราสามารถเอาไม้นี้นะครับทุกคนมาเผาได้ ไม้ที่เป็นล็อกอ่ะคือไม้ที่เรายังไม่ได้ทำการแปรรูปสามารถเอามาเผาได้นะครับทุกคน แล้วรอมันแป๊บหนึ่งมันจะได้เป็นโคอีกอันหนึ่งนะก็คือโคออ ไม่ใช่โคอ charcoal ชึบ นี่นะ จะได้เป็น charcoal ถามว่า coal กับ charcoal ต่างกันยังไง ไม่ต่างกันเลยครับทุกคน ประสิทธิภาพเหมือนกัน เวลาในการเผาเหมือนกัน ต่างกันแค่ชื่อนะ แล้วก็ coal จะสามารถอัดบล็อกได้ ส่วน coal ore จะไม่สามารถตัดอัดบล็อกได้ครับทุกคน โอเค ส่วนนี่นะ เห็นไหม สังเกตตรงนั้นนะ ตรงแถบเลือดผมอะ มันจะเริ่มลดลงนะครับทุกคน แถบอาหาร โอเค เผื่อใครสงสัยว่าตั้งค่าแบบนี้ตั้งยังไง เข้าไปที่ setting ครับทุกคน มาที่วิดีโอนะ ปึ๊บ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลย จะเจอ ยู ไอ Box Profile ให้เราเปลี่ยนเป็นคลาสสิกนะ ตอนแรกมันจะเป็น Pocket เปลี่ยนเป็นคลาสสิกก็จะได้หน้าตาเหมือนผมนะครับทุกคน โอเค แล้วก็เราจะเดินสำรวจกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าเรามีแผนที่อยู่เนาะ ถ้าเราเจอสิ่งมีชีวิตแถวนี้เราก็สามารถจัดการกับสิ่งมีชีวิตไปก่อนได้นะครับทุกคน แต่สำหรับผมผมจะเป็นสายบุญนิดนึงนะ ในช่วงแรกผมก็จะทำการเดิน เดินมานิดนึง <laughs> แต่เหมือนไม่น่าไหวนะครับทุกคน แต่จริงๆ มันก็มีสิ่งที่เราทำได้อย่างหนึ่งนะ ก็คือ ก็คือ <laughs> ก็คือเอาหมูไปกินนั่นเองนะ โอเค ในช่วงแรกๆมันอาจจะดูกระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันคือการ generate โลกนะ โอเค อันนี้ผมได้ถามไปในคลิปเอาชีวิตรอดใน อี พี ที่ยี่สิบสองของผมอะว่าเอ้ยผมควรจะสอนทำคลิปสอนเล่นเอาชีวิตรอดแบบจากคนที่เล่นไม่เป็นเลยจนเล่นเป็นดีไหมอะไรอย่างนี้ โอเคครับ เดินมากันสักพักหนึ่งก็มาเจอกับอันนี้เป็นวัวนะ เอาไว้ทำได้หลายอย่างเลย อันนี้เป็นน้องไก่นะ น้องไก่ตัวเล็กอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราเดินมาจนถึงกับ อันนี้ครับทุกคน sugar cane ชึบ เก็บ sugar cane มา sugar cane มีประโยชน์มากในอนาคต โอเค ในกรณีที่อย่างนี้นะ เราเจอแกะจำนวนมาก เราก็สามารถจัดการส่งแกะกลับบ้านไปเกิดใหม่ได้นะ โอเค ไปเกิดใหม่ซะเพื่อน โอเค ตอนนี้ได้มาสองนะ แต่ว่าหลอดอาหารผมเริ่มลดแล้วนะ เพราะว่าผมเดินค่อนข้างเยอะหนึ่งชึบ ตอนนี้เราได้ขนแกะมาสองอันแล้วใช่ไหม ให้เราหาขนแกะอีกอันหนึ่งครับทุกคน ชึบ โอเค หาแกะอีกตัวหนึ่งต้องเป็นแกะสีเดียวกันเท่านั้นนะทุกคน ถ้าใครใจบุญก็เก็บไว้ แต่ผมใจไม่บุญนะ โอเค อันนี้จะเป็นแหล่งลาวา แหล่งอันนั้นเชื้อเพลิงชั้นดีนะครับทุกคน โอเค จะสังเกตว่าตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะ ในคืนแรกนี้ ชึบ แต่สิ่งที่ผมต้องการอย่างหนึ่งคือ ผมต้องการให้ผู้ชมที่ว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเห็นแร่แร่หนึ่ง เดี๋ยวว่า มันจะอยู่ตามถ้ำนะครับทุกคน แต่จะอยู่ไม่ลึก ไม่ลึกมากมันต้องเห็นสักนิดแหละมัน มันจะไม่เห็นเลยเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก หวัดดีหวัดดีจ้า เฮ้ย นี่เป็น gravel นะครับทุกคน เป็นแร่ที่เอ้ยเป็นบล็อกที่สามารถตกใส่หัวเราได้นะ โอเคถ้ามันไม่มีไม่เป็นไรครับทุกคนเขาจะเรียกว่าแร่ เหล็กนั่นเองนะแร่เหล็ก ฝั่งนี้มีไหมผมคาใจครับทุกคนชึบ โอเคถ้าไม่มีเราก็รีบกลับครับทุกคนรีบกลับไป ฐานทัพของเราเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้ว เราก็สามารถทำท็อตเพิ่มเติมได้ครับทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ผม มีอันนั้นอยู่นะ ปึ๊บเราก็เดินไปแปะไฟไปครับทุกคนเพื่อ อะไรล่ะ อันนี้ก็มี monster อยู่หลายอย่างนะครับทุกคนในคืนแรก ไอตัวเขียวๆนั้นเขาจะเรียกว่า creeper นะถ้าเราไปใกล้ๆมันมันสามารถระเบิดใส่เราได้ ไอตัวใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีน้ำเงินนะเขาจะเรียกว่าซอมบี้นะครับทุกคน สามารถไล่ตีเราได้ส่วนไอตัวนี้นะเป็นโครงกระดูกอันนี้เขาจะเรียกว่า อะไรนะ เขาจะเรียกว่า skeleton ครับทุกคน โอเคเราเราจะไปยังจุดที่ว่าผมมาตอนแรกก่อนแล้วกัน ว่ามันอยู่ตรงไหน ทำการมองหากล่อง craft ครับทุกคน ตอนนี้ก็คือผมวิ่งไม่ได้นะนี่แหละเหตุผลที่ผม แนะนำว่าให้ผู้ชมไม่วิ่ง เพราะว่าเราจะ แย่มากๆในช่วงแรกนะครับทุกคนในกรณีอย่างนี้เราอย่าเพิ่งไปกลัวนะ ให้ทำการเอาบล็อกอะไรก็ได้ในตัวออกมาก่อน ปึ๊บแล้วก็ทำการต่อตัวขึ้นชึบชึบชึบสามบล็อกอย่างนี้นะ เห็นไหมแค่นี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วนะครับทุกคน ปึ๊บเราก็ทำการเอาเนื้อเข้าไปเผา เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บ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  โอเคสักสี่บล็อกแล้วกัน กรณีนี้เราก็สามารถต่อบล็อกนะเพื่อ ไปหาได้อันนี้ผมสอนสำหรับคนที่ไม่เก่งนะแต่ถ้าเป็นผมเล่นจริงๆผมก็คงกระโดดลงไปฟันกับมันแล้วล่ะทุกคน โอเค เฮ้ย บ้าจริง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 มาสิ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 อันนี้เราก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับทุกคนจริงนะอย่าไปตื่นเต้น ไปตื่นเต้นแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ คงจะตื่นเต้นถ้ามี creeper มาก็น่าจะตื่นเต้นนิดนึงนะทุกคน โอเคบนนี้ก็ถือว่าเป็นฐานทัพอันแรกของเรานะ ก็ให้ทำการอยู่บนนี้ไปก่อนนะครับทุกคนอันนี้จะเรียกว่า rotten flesh นะก็สามารถกินได้ แต่ผมจะไม่กินนะผมจะกินเนื้อหมูแทน เพราะตอนนี้ skeleton มาหาเราแล้วครับทุกคน วิธีหลบ skeleton ก็ง่ายๆครับทุกคน นี่นะเราพอมีบล็อกอยู่แล้วก็ หลบมาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้มันยิงเราได้นั่นเองนะ ปึ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย โอเค พอเราได้เนื้อมาแล้วใช่ไหม เราก็ทำการกินครับทุกคน ชึบ นี่เลยกินเพื่อเพิ่มเลือดนั่นเองครับทุกคน ชึบ โอเค ตอนนี้เลือดเราเต็มแล้วนะ เราก็ รอมันนิดนึงเพื่อให้มัน generate นะ นี่แล้วก็หลบ skeleton ดีๆนะครับทุกคน เฮีย เฮีย เฮียเฮียเฮีย เฮีย โอเค ก็ วิธีต่อไปเนาะ อันนี้มันมี monster อยู่ใกล้ๆเราใช่ไหม อันนี้เราอย่าเพิ่งไปกลัวนะทุกคน เราก็ใจเย็น เราเล่น Minecraft เล่นใจเย็นนะ อย่าไปรีบร้อนอะไรมากมาย ถ้าเรารีบร้อนโอกาสที่ เราจะเสี่ยงแล้วก็ตายสูงนะครับทุกคน แล้วก็ห้ามประมาทนั่นเองนะ อย่างนี้ กระโดดหลบตี กระโดดหลบตีอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับทุกคน แล้วแต่เลย หรือในกรณีนี้นะ ในกรณีนี้มัน เริ่มบุกเข้ามาหาเราเยอะเกินไปใช่ไหม ก็ให้เราทำการเอานี้ออกมาก่อน ไปที่กล่องครับ อันนี้ต้องเร็วนิดนึงนะครับทุกคน ชึบ แล้วก็ครับ เป็นดาบเหล็กมาแล้วกันเพื่อสู้กับ monster หรือจะ craft เป็นขวานก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปกลัวมันนะ ยิ่งเรากลัวมันเราก็จะยิ่งเล่นยากขึ้นครับทุกคน อันนี้ก็ไปใส่กับมันเลย ทุกคนไปใส่กับมันเลยใส่กับมันเลย อันนี้ก็ถ้าไม่เจ๋งจริงอย่าพึ่งนะ ไม่เจ๋งจริงอย่าพึ่งนะทุกคน <laughs> บอกเขา <laughs> บอกเขาแต่ตัวเองทำไม่ได้ โอเค ฮึบ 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 หนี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 แป๊บนึงหนีแป๊บนึง หนีมาตั้งหลักก่อน <laughs> นั่นแหละครับทุกคนเหตุผลที่ผมบอกว่า เราไม่ควรจะสู้กับ monster นะ หรือเป็นไปได้เราก็ อยู่เฉยๆอะทุกคน ก็คือขุดดินอยู่ก็ได้ ก็คือยังไง เราก็ขุดบล็อกลงไปรอจนมันเช้างั้นก็ได้ หรือ ในกรณีนี้เนาะผมมี อย่างว่าผมมีขนแกะครบสามอันแล้ว ปึ๊บ เราก็ทำกล่อง craft มากล่องหนึ่งได้เลยครับทุกคน เฮ้ย แต่ไม้เราไม่พอ นั่นไง แย่เลย โอเค รู้สึกเหมือนไม้เราจะไม่พอครับทุกคน อันนี้ในกรณีนี้ไม่ได้นะ กรณีนี้เราต้องการไม้ ปึ๊บ โอเค ขอไม้ตรงนี้หน่อยละกัน ปึ๊บ โอเค พอเราได้ไม้มาแล้ว อันนี้ก็คือกรณีฉุกเฉินนะทุกคน คือ การเล่น Minecraft ชีวิตรอดคืนแรกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด อะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะทุกคน ปึ๊บ เสร็จเราทำการ craft อันนี้มานะ เราจะใช้ไม้แปรรูปสามอัน ขนแกะสามอัน แล้วก็สามารถ craft เตียงได้ครับทุกคน โอเค แล้วก็สามารถกดนอนได้ ไซโยนาระลาก่อน พวก monster ทั้งหลาย ชึบโอเคเช้าแล้วแล้วก็สามารถ เอาชีวิตรอดในคืนแรกโดยไม่ตายได้แล้วนะครับทุกคนเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากผมนะ แล้วก็ผู้ชมจะสังเกตว่าจะมี monster อยู่สองชนิดนะที่มันโดนไฟเผาตายก็คือ skeleton กับซอมบี้นะครับทุกคนอย่างที่อยู่ข้างหลังผม ตรงนั้น แต่ก็จะมีตัวสีเขียวนะครับทุกคนที่มันจะไม่ไหม้ไฟนั่นเองนะ โอเคสำหรับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกให้รอดก็มีประมาณนี้ เรามาทบทวนกันหน่อยแล้วกันเนาะก่อนจะจบคลิปไป หนึ่งเลย ให้ทำการหาไม้หาทรัพยากรมาก่อนนะครับทุกคน แล้วทำการขุดหินหาหินให้ได้สักสามก้อนเอามาทำเป็นที่ขุด อันนี้ก่อนนะที่ขุด ที่ขุดไม้ทำที่ขุดไม้มาก่อนนี่ เสร็จแล้วทำที่ขุดไม้ไปขุดหิน อันนี้ไม่ใช่หินนะไปขุด stone อ่ะมันเป็นหิน อันนี้น่าจะเห็นกันแล้วล่ะเมื่อกี้ ก็คือที่อยู่ข้างหลังผมแล้วเขาเรียกหิน ไปขุด stone มาแล้วก็ เราก็จะมีกล่อง craft ใช่ไหมกล่อง craft ที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย จะเป็นกล่อง craft สามารถกด craft ของได้หลายอย่าง ก็คือ นี่นะผมจะให้ดู มาในส่วนของอุปกรณ์ แล้วก็สามารถ craft พวกอุปกรณ์ได้หลายอย่างครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตนะ พอเรา craft pickaxe มาแล้วใช่ไหม pickaxe หิน เราก็สามารถไปขุดหินเพิ่มเติมได้ เราขุดหินเพิ่มเติมมาทำไม ปึ๊บ เราขุดหินมาเพื่อที่จะเอามาทำอุปกรณ์เพิ่มเติม ก็คือขั้นต่ำต้องขุดหินมาทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคนตอบ ก็คือ แปดนั่นเองนะ ก็ถามว่าทำไมต้องขุดมาแปดเพราะว่า เราต้องทำการทำเตาเผาตรงนี้นะ ทำการทำเตาเผาเพื่อ ในกรณีที่ว่าเราไม่มีถ่านเลยเราก็สามารถเอาไม้ ที่เป็นไม้ล็อกอะมาเผาได้ ในกรณีนี้ผมมีขวาน อันนี้แล้วนะผมจะมาทำการใช้ add-on ให้ดูสำหรับ add-on ที่ผมลงนะ ก็คือให้เราทำการมาตรงต้นไม้นะทุกคนต้นไม้ต้นไหนก็ได้ต้นอะไรก็ได้นะ มาใกล้ๆมันเลย ฮึบทำการกดนั่งครับทุกคนแล้วก็กดตัดต้นไม้ปุ๊บมันจะทำการตัดต้นไม้ให้เราในทีเดียวนะครับทุกคน ฮึบ โอเคอันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะมันก็จะเอาชีวิตรอดค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า ม็อบหรือ monster มันเยอะนะครับทุกคน โอเค พอเราได้อันนี้มาใช่ไหมกำลังทบทวนอยู่นะทบทวนบทเรียนก่อนจากกันไปเราก็สามารถเอานี้มาเผาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงได้ ในกรณีที่เราเจอแกะเยอะเราก็สามารถฆ่าแกะหรือพาแกะไปเกิดใหม่เพื่อเอาขนแกะมาทำเป็นเตียงนั่นเองนะทุกคน ปึ๊บสำหรับการนอนเพื่อข้ามวันข้ามคืน ในกรณีที่ฝนตกฝนฟ้าคะนองก็สามารถนอนได้นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆของผมนะสำหรับการสอนผู้ชมเล่นเอาชีวิตรอด ถ้าใครมีเพื่อนที่ไม่เคยเล่นเอาชีวิตรอดมาก่อน หรือกำลังหัดเล่นเอาชีวิตรอด ก็แนะนำคลิปผมสักคลิปแล้วกันนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน เดี๋ยว อี พี ต่อไป ผมจะมาสอนเอาชีวิตรอดในวันที่สองว่าเราควรจะทำอะไรก่อนหรือหลังดีนะครับทุกคน ในการที่จะเล่นเอาชีวิตรอดให้มันรอดจนว่าไปถึง The End ได้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน ไปละ